สวัสดีครับ ผมปี้หนานบ้านทุ่งครับ วันนี้มาเจอกั๋น เมินๆ เจอกั๋น บ่ได้อัปเดตเมินแล้วครับ คลิปช่องทางยูทูบ วันนี้ผมอยู่กับพ่อครัวเขยหนองคายครับ วันนี้ เดี๋ยว สวัสดีครับลุง
ครับ
วันนี้เสนอเมนูหยังครับ
ลาบปลา
ลาบปลาบ่วันนี้บ่
ลาบปลาวันนี้
ปลายี้สกบ่เนาะ ปลา
ปลาแม่ไข่
ปลาแม่ไข่ครับ ไข่เต็มถ้วยเลย อันนี้เกล็ดเอาจะเอาไปทอดนะ ในหัว ประมาณสัก 2 โลนะลุงเนาะ ลุงกำลังแล่หนัง เอาหนังออกก่อน หนังนี่ต้องเอาไปทอดเนาะ
ไปทอด
แล้วก็เนื้อเนี่ยเราจะเอาไปลาบ แล้วก็โครงกระดูกมันต้องเอาไปต้ม ครับ มันเซอร์ละบอกเมินละบ่ได้อัปเดตคลิปมาทักทายกั๋น แต่ก็บ่ได้หายไปไหนครับ ช่วงนี้ก็ทำงานแล้วบ่มีคอนเทนต์เลยเนาะลุงเนาะ
ไม่มีเวลา
บ่ค่อยมีคอนเทนต์ บ่ได้ไปแอ่วไหนเลย <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมจ้วยลุงลาบปลาก่อน เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูครับ
นี่ต้ม
ต้มเลย
ต้มใส่ไข่
เปลือกไม้
สวย สวยมากนะ
ต้ม ฟันกระดูกก่อนจะไปต้มลงให้เนี่ยอันปาดตะข่าตะไคร้ออก ไปต้มเตาก็ได้ไม่ต้องต้มอันต้มแก๊สแป๊บเดียวได้กินโลดมันเสียเวลา เออฟักกระดูกก่อนต้ม
มึงบอกเนื้อออกอีกอ่ะ
พอแล้ว
น่าจะกินมาเบิดแล้ว
ดูแลก็ได้ดิ
หนังไฟเสียเวลา
ก็ได้ลาบหน่อยหนึงคนละ
อืม
ต้มพอ
ไหน
อันนั้นแหละ
นี่เลยเนาะ
ตักให้มัน
ซับอยู่บ่
รับดิ สับเป็นหมู ปลา
แล้วอันไหน
ปาดเนี่ยเดี๋ยวอะไรก็สับเลย สับมือก่อนนะ เดี๋ยวลงไปเลือก
ยาก็นวดเองมัน
เออ
จะว่าบีใส่ ใส่นี่ไปอาบน้ำแล้วก็นวดให้สะอาด ฮะ กระติกก็บีบอันนี้ใส่ข้างๆเนี่ยแล้วก็ปามาเวลาเขานวดว่า
อืม
คนละครึ่ง
อืม
เนี่ยยานวดขา
ยัน
ยาครีมน่ะครีม
พอแล้วแหลกไปแล้วพอแล้ว
ครึ่ง
พอกันมันเอา อันนั้นลาบบ่ ใจบ่เนี่ย
ใส่เอาใส่ละมาเอาที่มันมีบีป่ะล่ะ
มีดอกปลานี่
มันมีมันขมเลยสิบอกให้
หรือบีมันสีขาวดีวะ
เออ
บ่ขมขนาดนั้น
ขม ส่วนน้ำ
เอาเก็บไว้ก็ได้
อย่ามันขม
เออเดียวใส่
เออ บีมันก็เป็นสีดำๆแหม
ถ้วยเราก็ได้
มันที่เป็นใส่เออ
สีเขียวๆนะ
อืมสีเขียวอ่ะ
แล้วแม่แตกแล้วบ่
ใส่ บ่มีบ่มีบ่มีผู้ใดว่าบ่มีมันต้องมีแม่ป่าที่ต้องมีตัวผู้ ดูได้ไข่หรือเปล่าน่ะเบิ่งคนน่ะ
นี่ดอกอืมไป
ในไข่น่ะน่ะ เอาไข่มาพร้อมต้มไข่พร้อม
จะไปขันแน่นเลยเละเลย
ใส่เกลือ ใส่เกลือ
นี่ครับพ่อครัวของเรา ทุกเมนูต้องผ่านคนนี้ก่อน อยู่พ่อครัวครับพ่อครัวเคยน้องคายนะครับ นี่วิธีการคั้นน้ำขาวบ่น้องลุงเนาะเอา
เปล่า วันแล้วก็ไปใส่ต้ม
แล้วก็เอาน้ำเนี่ยครับน้ำเอาไปใส่ต้มมันก็จะข้น
ใช่
สเปกบอ <laughs>
เสียพวกเราเสีย
นี่ครับ ต้มไข่ปลาเอา กับหัวแล้วก็โครงมัน
เดี๋ยวง่ายไปตักต้มปลาใส่กัน
ต้มได้เป็นหม้อเลย ทั้งไข่ทั้งกระดูกทั้งหัว
สอนมาลืมเลย
แวบโอ้น่ากินขนาดเลยว่ะ
ทับพี่มา
นี่เอา กัด
นะครับขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ขั้นตอนท้าย
ใส่น้ำอมฤตไป
อมฤต
โอ้แสบท้องเลยครับนี่
ใส่ไปแล้ว
ร้อนท้องเลย
ได้ต้ม
จุ่มกันไปแล้ว เดี๋ยวน้ำมันเตี๋ย
น้ำนั้นผมใส่ไปแล้ว ใส่นี่เลย
เนี่ย
กินบ้าง เย่กินข้าว
ครับค่ำคืนนี้มากินลาบปลาแล้วกัน
แม่
โอ้ผมกันยาว
ครัวส้มตำก็ไม่เลย
อันนี้เนี่ยเขาแม่ครัวส้มตำอ่ะ ขาประจำเนี่ยครับ
แม่ครัวมีตาไม่สลับ เผ็ดบ่
เผ็ด
เผ็ดบ่เผ็ดบ่
ยายกินไม่ได้กินดอก
ตำบักหุ่งใส่บักหุ่งใส่
ดู
ลงถ่ายรูปนะ1 2 3
ตี
เอาเผ็ดหน่อยนะจะได้แซ่บๆนะ
มา
เดี๋ยวต้องเอาตะกร้าเนี่ยวางเวลา
อันนี้นี่
อุ้ย
ฝีมือ ส้มตำนี่ระดับไหนระดับ ภัตตาคารบ่ เปิดร้านได้เลยอ่ะ
ร้านได้เลย
ฝีมือนะ
ฝีมือ
ลาบปลาลาบปลา อะไรลาบปลา
อันนี้ไม่ใส่แล้วเนาะใส่ไปแล้ว
เอาทิ้งเลย ครับกับข้าวบ้านๆเราแต่วันนี้พิเศษ วันหยุดวันอาทิตย์เนาะเราลุงเนาะ
วันอาทิตย์
ปัดโท
น้ำนัว ผงนัว
ผงบะร่วงบ่
บอล่วงไปโดนแล้ว
<laughs> อันนี้พริกป่นเนาะ มา
ยายกินได้ไหมนะ
กินได้แน่ มันบ่เผ็ดหลายมันบ่ เขือเทศอยู่ไสวะ
เกลือเทศบ่มี
เทียบไม่มี
ใส่น้ำปลาปรุงรสครับในขั้นตอนครับปรุงรสอันนี้จะเป็นสูตรลาบอีสานนะครับ
ลาบ
สูตรลาบอีสาน
นี่หยังเนี่ย
แต่ถ้าเป็นสูตรลาบเหนือนี่จะพริกลาบพริกลาบ
หมูตัวนี้ ลาบเนื้อก็มี
พริกลาบอีกต่าง
พริกลาบ
แดง
หาก
พริกลาบก็ อย่างเดียวเลยจบ
บ่มีมะเขือเทศบ่พี่อ้าย
บ่มีว่า
แต่
บ่มี
เอา
อุ้ย
ตายแล้วตำบ่มีมะเขือ
หูบ่ค่อยดีแล้ว
หูบ่ค่อยดี
เทศ
แล้วอันนี้อย่างนี้ข้าวคั่วป่ะเนาะ
ข้าวคั่ว ไม่พอใส่ขออีกหน่อยนึง
ตำยังไง
โอ้โคกนี่กะดู ผมมันร่วงอะนะ
ปกติก็ล่วงอยู่แล้ว
<laughs>
ใส่หลายแซ่บหลาย
แล้วใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ แด่ใส่ปะแด่มันบ่มีบักนาวเหรอเอ้ยบ่มีเหรอ
นี่ครับผมทอดไว้
เคยแดงสุกไว้ ปลาร้านี่บ่ปลาร้าตัวบ่มี
อย่าลืมมันนี้นะ ลุงต้องเอามือขยำไปละ บ้านปลาเข้ากันหรอก
เขา
ไหนอะบักฮุงอยู่ใส่อะอยู่ในตู้เย็น
อยู่ข้างหลัง
ตัวเห็น
ได้แตกแล้วถ้าเป็นก้อยเนื้อเนาะ สุดยอดเลยนะถ้าเป็นก้อยเนื้อเนี่ย ไปเดี๋ยวไปดู โคกนี้ก่อน
มันบ่มีแบบมะเขือเทศอ่ะ
ขาดรสชาติบะ ขาดสีสัน
ขาดน้ำ
อ่ะกินวันแล้วทัพพีไปหมดเลย เขือเทศเราไม่มี
อันนี้ถ้าพี่
เอาไอ้ทัพพีไปหมดเลยเหรอลูก
ชิมนี่สู
เป็นไดโคกนี้โคกเดียวและโคกสุดท้ายนะครับ
ผมเลยค่ะ
คือโคกเดียวและโคกสุดท้าย ขออนุญาตใช้มือนะครับ ลำขนาด
แม่ตำบักหุ่งอยู่ลูก
เหมาะ
ยาย ตาพี่ก็ยายเหรอเด้
แม่มา ขออนุญาตครับ หนึ่ง สอง สาม
ได้เลย
เสร็จแล้ว พอดีเลยลุง เสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ ไป เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันครับ